มะพร้าวแก้วนิ่มเกรด เอ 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 ของดีจากเชียงคานจังหวัดเลย ทำจากเนื้อมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
จับพิรุธมิสแกรนด์เวียดนามโดนเสี้ยมมีเตี๊ยมบทให้ชูสามนิ้วโซเชียลครหาหนักไม่สมมงค่ะ แม้ว่าจะจบการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด ลงไปแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่ากระแสดราม่าก็ยังไม่จบค่ะ โดยเหงียนตุ๊กตุยเตียนมิสแกรนด์เวียดนามวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้ชนะการประกวด และได้มงกุฎมิสแกรนด์ไปครองค่ะ โดยในรอบ ห้า คนสุดท้ายมิสแกรนด์เวียดนามได้ตอบคำถามท่ามกลางเสียงเชียร์ ก่อนทิ้งท้ายเป็นภาษาไทยว่าทำให้โลกเป็นที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับทุกคน พร้อมกับทำการชู สาม นิ้วสัญลักษณ์ของม็อบ สาม นิ้วบนเวทีประกวด ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ค่ะ ต่อมากระแสดราม่าก็ยังคงไม่จบ เพราะว่าในกลุ่มแฟนคลับที่เชียร์นางงามมากกว่า เจ้าตัวไม่ได้คู่ควรมงกุฎขนาดนั้น ยังมีสาวๆอีกหลายคนที่น่าจะได้ตำแหน่ง จนอดคิดไม่ได้ว่า เพราะมีการชู สาม นิ้วหรือไม่ เลยเป็นประเด็นให้มิสแกรนด์เวียดนามได้มงกุฎเวียดนามจะสมมงได้ top five มันก็ควรไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเอาคำตอบแบบมาตรฐานสากล คนดูทั่วโลก ไม่เอาใจเจ้าของเวที หรือคนดูหน้างานส่วนใหญ่เหลือสองคนแบบนั้น เวียดนามควรรองหนึ่งนะ รองหนึ่งแบบผีผลักสุดๆแล้วนะ ต่อให้จะมีคะแนนหลังเวทีก็เถอะ จนตอนนี้ทางรัฐบาลเวียดนาม ได้สั่งให้เจ้าตัวหยุดเคลื่อนไหวพฤติกรรมดังกล่าว เพราะเกรงว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ทั้งนี้ค่ะก็ยังมีคอมเมนต์จากในโลกโซเชียลด้วยว่าเพราะนางงามเวียดนามชูสามนิ้วเลยได้มง บางคอมเมนต์ก็มองว่าเขาฉลาดมากๆ หากไม่ได้เตรียมบทรู้จักที่จะชูสามนิ้วเอาใจเจ้าของเวทีค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ